ญ ทรงพระเจริญ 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 พระราชินี พระราชินี เจ้าคุณพระ เจ้าคุณพระ
เห็นป้ายทะเบียนรถท่าน ไม่ เห็นไม่ดี
ไม่ได้ดูแต่ในหลวงพระราชินี
ทะเบียนรถท่านจะได้ไปซื้อหวย 904
904 904
น้องคนนี้เขาดูให้เรา
904ทะเบียนรถ904นะคะ
904เห็นหน้าท่านด้วยนะท่านหันหน้ามา
ใช่ค่ะพระราชินียิ้ม
สององค์เลยทั้งสอง
ใช่ค่ะในหลวง เจ้าคุณพระก็น่ารักค่ะ เจ้าฟ้าภานะคะเสด็จสามพระองค์กับเจ้าคุณพระรูปมาแล้วค่ะรูปลงในเฟซบุ๊กอะค่ะพระราชินีใส่เสื้อสีแบบ สีเขียวเขียวสีฟ้า ฟ้าอมเขียวอะค่ะ เนี่ยเดี๋ยวหนูให้ดู